เกิดอะไรขึ้น ณเดชน์แจ้งข่าวไม่สามารถแสดงละครเวทีได้ ทำเอาแฟนๆตกใจไม่น้อยเมื่อพระเอกณเดชน์ คูกิมิยะประสบอุบัติเหตุตอนออกกำลังกายทำให้กระดูกนิ้วมือข้างขวาร้าวตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่ไม่สามารถแสดงละครเวทีได้ โดยณเดชน์ได้แจ้งข่าวผ่านไอจีให้รับทราบโดยทั่วกันดังนี้ สวัสดีครับผมณเดชน์ คูกิมิยะขอชี้แจงเบื้องต้นทางช่องทางนี้นะครับเนื่องจากเช้าวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาผมประสบอุบัติเหตุขณะออกกำลังกายในที่พักอาศัยเป็นเหตุทำให้กระดูกนิ้วมือข้างขวาร้าวเล็กน้อยและได้เข้าทำการรักษาในโรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้นทันทีและผลการรักษาปลอดภัยดีครับไม่มีอะไรต้องกังวลเลยครับหลังการรักษามีการใส่เผือกบริเวณนิ้วมือข้างขวา ทำให้ไม่สามารถแสดงละครเวทีได้เนื่องจากในละครเวทีจะมีฉากแอคชั่น ผาดโผนเพื่อความเต็มอิ่มในการชมละครจึงต้องงดรอบไปก่อนและจะมีรอบการแสดงใหม่ให้ติดตามจองกันนะครับผมขอโทษผู้ชมทุกท่านทีมงานทุกคนที่ไม่ระวังตัวเองให้ดีจนเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้รอบการแสดงใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมจะทำให้เต็มที่และดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับสำหรับงานถ่ายและงานโชว์ตัวอื่นๆผมยังทำได้ปกติครับสุขภาพทุกอย่างปกติเพียงแค่มีเผือกที่นิ้วมือขวาเท่านั้นรอเจอกับผู้ชมฟ้าจรดทรายทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ